ปลูกสับปะรดสี ใช้ ขุยมะพร้าว หรือเปลือกมะพร้าวสับชิ้นดี สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆเรื่องการปลูกสับปะรดสีนะครับ ซึ่งวัสดุปลูก มี2อย่างนะครับ หนึ่งก็คือขุยมะพร้าวนะครับละเอียดนะครับ อันที่สองนี่เป็น มะพร้าวสับนะครับเปลือกมะพร้าวสับชิ้นนะครับ เราใช้ตัวไหนปลูกถึงจะดีนะครับ ก็จากการค้นคว้าข้อมูลและก็ประสบการณ์จริงนะครับ สรุปได้ว่า ให้ตัดขุยมะพร้าวออกไปนะครับตัวนี้ไม่ใช้นะครับ จะใช้มะพร้าวสับนะครับเปลือกมะพร้าวสับ เพราะการใช้ขุยมะพร้าว ปลูกนี่ จะทำให้สับปะรดสีนี่มีความแน่นเกินไปนะครับจะทำให้โตช้านะครับและก็ออกหน่อยากนะครับ ส่วนเปลือกมะพร้าวสับนี่ครับ จะมีความโปร่งนะครับ ทำให้สับปะรดสีโตได้ไวโตได้เร็วนะครับแล้วก็มีหน่อได้ไวนะครับ อันนี้ก็ทั้งจากการค้นคว้าและก็ประสบการณ์การปลูกเลี้ยงจริงมานะครับ ก่อนใช้นี่เราควรแช่น้ำไว้นะครับ ต้นนี้นะครับก็ขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับนี่ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะครับหรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับตัดแยกเลยนะครับ อันนี้ก็แยกปลูกได้เลยนะครับ ที่ต้องใช้เปลือกมะพร้าวสับที่แช่น้ำนะครับ เพราะว่าเวลา การยัดนะครับ ถ้าเป็นมะพร้าว สับแห้งนะครับ มันจะ ยัดลงไปแล้วมันจะเด้งๆขึ้นมานะครับมันจะไม่สนิทนะครับ พอมันไม่แน่นก็ จะทำให้ ติดยากนะครับ รากก็อาจจะ ขยับเขยื้อนบ่อยนะครับ แน่นนี่ไม่ใช่ว่าแน่นเหมือนมันจะมีความโปร่งในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เรายัดแน่นได้ครับไม่ต้องกลัวเหมือน การใช้ ขุยมะพร้าวนะครับอันนั้นมันละเอียดทำให้มัน แน่นเกินไปนะครับถ้าใช้เปลือกมะพร้าวสับเนี่ยยัดแน่นได้นะครับ ก็ให้แช่น้ำก่อนนะครับ เพื่อให้ยัดปลูกได้ง่ายนะครับแต่ มันจะไม่คลอนนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นผมแยกมานะครับเมื่อกี้นี่ ส่วนอีก ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น จากการแยกหน่อแล้วนะครับ แล้วก็ไป เขาเรียกว่าล่อรากนะครับโดยตัดหน่อนะครับ ที่ยังไม่มีรากนะครับก็ไปแช่ไว้ใน ยอด ที่มีน้ำขังนะครับของสับปะรดสีต้นอื่นๆนะครับ ก็พอมีรากเราค่อยเอามาปลูกก็ได้ครับแบบนี้ เรียกว่าล่อรากนะครับ โดยใช้ยอดนะครับ สองต้นนี้เวลาแยกมาแล้วเมื่อกี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามีรากเหมือนกันนะครับ คือถ้ามีรากนี่เราสามารถใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปได้เลยนะครับ ใส่ไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าแยกแล้วต้นเป็นต้นที่ไม่มีรากนะครับ เรายังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่าเขาไม่มีรากมาดูดสารอาหารจากปุ๋ยตรงนี้นะครับใส่ไปก็จะ ละลายทิ้งนะครับสูญเสียธาตุอาหารไปเปล่าๆนะครับ พืชก็ไม่ได้กินนะครับ ก็ ถ้ามีรากก็ใส่ปุ๋ยได้นะครับ วันนี้ก็ฝากเกร็ดสาระความรู้เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ